สวัสดี เอฟ ซี ช่องอาย่านะคะ อันนี้ทรงผมตามใจ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ย แบตเตอรี่หมดนะคะ ก็เลยได้ซ้ำนี่ เอฟ ซี บอกให้อาย่าตัดผมให้น้องไคโตะหน่อย พอดีป๊าป๊าไปนอนโรงพยาบาล อาย่าก็เลยลอยตัดนะคะ <laughs> สวัสดีครับ ชินจัง อีคิวซัง <laughs> อีคิวซัง โอ้ยก็อยากหัวทรงผมเจ้าได้ไคโตะ คือแบบว่าแบตเตอรี่มันเหมิดก่อนพี่น้องกำลังชาร์จอยู่เดี๋ยวมืออื่นสิตัดให้เล่าใหม่อยู่ <laughs> ก็เรียก นี่เขาเรียกว่าทรงอะไร <laughs> นี่เขาเรียกว่าทรงอะไร ป๊าป๊าไม่อยู่ค่ะ อายาก็เลยลอยเลยวันนี้ พอดีแม่อายาบอกว่า โอ๊ย กว่าป๊าป๊าจะกลับมา ผมน้องก็เกิดแล้วว่าซั่นว่า <laughs> ได้โอกาสอายาก็เลยตัด มันทรงอีคิวสั่งข่อย อีคิวสั่งหน่อย แบต แบตหมดได้ครึ่งหัว <laughs> อีคิวสั่งไคโตะ ไคโตะเบิ่งกล้องแหน่ลูก อีคิวสั่งของมาม่า อีคิวจังอะไร อายิ้มหวานนะยิ้มหวานได้แล้วตัดผมไม่แล้วอะ ทรง ทรงนี้ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร โอ้ก็อยากหัวด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ทำตามใจ เอฟ ซี แล้วนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บอกให้ตัดผมให้น้องไคโตหน่อย ผมเกิดมาจะได้แข็งแรง แต่ป้าป่าเล่าหัวเด็ดตีนขาดเล่าบ่ยอมแล้วยันไปเต็มอันกลัวแบตเตอเลียนนะคะ เออ กลัวแบตเตอเลียนบาดหัวน้อง อายาน่ะก็เลยจัดให้เลย เห็นไหมปื๊ด มันคือหัวบักโป่งเหน่งใช่ปะ อีคิวซัง บ่ทันได้เก็บหลักฐานอยู่พี่น้อง ยังไม่ทันได้เก็บหลักฐานนะคะ กองอากลากอยู่ อายายังบ่เก็บเด้อ คือแบบตัดตอนที่น้องไม่ได้หลับนะคะ อายาคิดได้ก็เลยตัดให้เล่า พอดีแบตหมด แบตหมดนะคะ อีคิวซังอารา ดาเมจะโจได้ก็เลยโจได้ อีคิวซังหน่อยเอ้ย จ้าเอ อีคิวซัง จ้าเอ อีคิวซัง ไอ้บอกมาจอกหน่อยเอ้ย ป้าป่าบอยู่ใดที่จัดการเลยค่ะ ป้าป้าไม่อยู่ เมื่อม้าเลยจัดการ แต่ว่าอายาว่าอายาต้องถือป้าป่าด่าแท้ๆเลย <laughs> ด่ากระจางเถอะข่อยตัดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็เกิดนะคะ นี่หัวเหลี่ยมมงมงเลยน้องเนี่ย ตัดผมแล้วคือหูจะคว่ำแต่น้องไข่โต โอ้หัวใหญ่แต่ว่า อ่ะ จินจังจอมแจมตัดผมบ่แล้ว ตัดผมบ่แล้ว จ้าจ้าจ้า ส่งอีหยังวะ <laughs> บ่มาดอกลูก ทรงอะไรไม่รู้นะคะ เบยเบยนะ ตัดผมแล้วคือ ทรงหนีมา จ้าเอ มันคือเน้นหน่อยเจ้าปัญญาแท้วะ เบย <laughs> เพิ่นอยากอายเพิ่นอยากอาย อยากอายติลูกหึ น้องไก่ตัวอยากอายอาย อ่ะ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  เอาหัวโล้นโกนใหม่ๆ เอาขี้ไก่มาทาหัวโล้น เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังครับ เด็กแล้วได้ลูกบ่นอนตีห้าทุ่มกว่าแล้ว ห้าทุ่มกว่าแล้ว อย่าไหนเด้ลูกอย่าไหนเด้อุรุไซกะละแน่ แน่อุรุไซกะละแน่ อย่าไหนเด้ อย่าไหนเด้ อย่าจ้ะ เอ้ย จะว่าหาว ว้ายตัดผมแล้วคือหาวเด้ ไข่โตยามิเตยาแม่ยาไหน อุรุไซอุรุไซ อย่าไหนเด้มันเสียงดังลูกมันเสียงดังกลางคืนแล้ว กลางคืนมันเสียงดังครับ <laughs> รับบ่ได้กับทรงรับบ่ได้กับทรงผม มาม่าข่อยรับบ่ได้ผมรับไม่ได้กับทรงผมครับ <laughs> ป่าโทอย่าไปเปิดตู้นะลูกนะ ตายอายายานแต่ป้าป่าหายให้อายาอยู่พี่น้องเอ้ย น้องไข่โตคือหัวใหญ่แต่ว่าตัดผมแล้วแหม่ ขวดไปเปิดเดี๋ยวไปเปิด เปิดจะเป็นได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย วัน มันสิหนีบมือเด้อลูกเด้อ ชิเมมาชิเมมาเออ ปิดไว้ปิดไว้ ปาไปนอนปาปาไปนอนเร็วๆ นอนเร็ว ไปนอนเร็ว เรามาส่องอีคิวซังนอนหลับนะคะ โอ้ย ตัดผมใหม่คือเป็นเฮ็ดคูรูอยู่แท้ รู้สึกว่าน้องน่ะ พอตัดผมแล้วรู้สึกว่าหัวโต หัวใหญ่ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย มึงทรงข้างหลัง <laughs> ทรงนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่า เอฟ ซี เป็นคนสั่งการนะคะ ขันป้าป่าด่าต้องโทษ เอฟ ซี <laughs> เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าให้โกนผมไฟให้น้องหน่อย ผมน้องจะได้แข็งแรง อายาก็เลยหลอยโกน ป้าป่าแล้วพออยู่ แต่ป้าป๊าน่ะ ยังไม่ทันได้ติดต่อมานะคะ เพราะว่า วันนี้ป้าป๊าก็ผ่าตัดสามชั่วโมงเนาะ แต่ว่าสงสัยยังไม่ ยังไม่ดันได้แบบอะไรเหมือนกับ ยังไม่รู้สึกตัวหรือว่า อาจจะยังไม่อันนี้นะคะ ยังไม่แข็งแรง ก็เลยยังไม่ทันได้ติดต่ออาย่ามานะคะ แล้วก็เลยบ่ทันได้เห็นหน้าน้องไคโตะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้อาย่าจะตัดให้มันเสร็จนะคะ รับรองเลยป้าป้าต้องได้อาย่าแท้ๆเลย แต่ว่า เอฟ ซี จะต้องรับผิดชอบช่วยกันนะคะ <laughs> ตัวตานที่บอกยุให้อาย่าตัดเลย ตัดเลย เวลานอน เวลานอนนะคะ จะมาเบียดหมาม้าน้องไคโตะ เว้าถึงตะปักปงเหน่งหลาย น้องไคโตะแห่งตาไต่ทรงผมคือบักปงเหน่ง อีคิวซังของหมาม้า หัวเหลี่ยมมงมง หัวเหลี่ยมมงมงเลยครับ อีคิวซัง นอนหลับฝันดีครับผม ผมด้านหลังน้อง <laughs> ตัดไม่เสร็จคือแบบว่า น้องไม่ได้นอนหลับนะคะ ตอนที่อาย่าตัดนะ ตัดตอนที่เรายังดิ้นดิ้นอยู่นั่นล่ะ เลยได้แบบนี้จ้อย <laughs> เฮ้